คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนละเรื่องเรื่องน่าสนใจจากคนสองเจนนี่เป็น
สวัสดีค่ะ คนละเรื่อง สองเจน
อี พี ที่ สิบสาม
สิบสามแล้วนะ
ใช่ครับก็ไม่ว่าจะอยู่ช่องทางไหน
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify Podcast หรือว่า SoundCloud Podcast นะครับก็หรือ TikTok
กดไลค์กดแชร์ นะคะ จ้ะ
ก็ support พวกเราด้วย
ค่ะนะคะเป็นกำลังใจหน่อย
นะครับ ใช่หรือคนละเรื่องในวันนี้ เอาใครก่อนดี
เป็นเรื่องของตด
โอ้โหกลิ่นมา
<laughs> กลิ่นมาก่อนเลยนะแค่เสียง
กลิ่นมาเลยทันทีครับ
อุปทานแล้วค่ะ
ครับ
อ่าขอใช้คำว่าตดนะนะมันมันจะจริงๆคือผายลมนะคะคุณผู้ชม
อ่า มันเข้าใจง่ายกว่าตดเลยแล้วกัน
อ่าตดเลยนะไม่ไม่ได้หยาบนะคะเดี๋ยวใครกำลังทานอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะตดนี้มีประโยชน์นะพอทราบไหมทุกคนคิดว่าโอ้ใครตดเหม็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ครับ ครับ อืม มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งของร่างกายแหละ แปลว่ามันต้องมีประโยชน์เออ
ใช่ใช่ใช่มีประโยชน์นะคะ
อืม
มีห้าประโยชน์ด้วยกัน
ครับ
นะคะคนเราทุกคนเนี่ยต้องผายลมต้องตด
อืม
นะคะถ้าหากไม่มีการผายลมเลยเนี่ยแสดงว่าในท้องคุณเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัว
อืม
มันจะเป็นกลไกของร่างกายนะคะคือถ้าไม่ผายลมเลยก๊าซจะมันก็จะไปในอยู่ในปอดของคุณมันจะตีกลับไป
ครับ เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไปในปอดแล้วก็จะถูกระบายออกมาทางปาก
แย่
อาจจะคือในทางปากคือดังนั้นการผายลมจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เออ ออกข้างล่างดีกว่าออกข้างบนนะเออเออ
มาก ใช่ใช่แต่มันจะออกได้ยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่กินอาหารบางอย่างที่ช่วย
อ่า
นะคะประโยชน์ที่หนึ่งก็คือเอ่ออาการท้องอืดนะคะหลายคนต้องเผชิญกับท้องอืดเพราะว่ารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเช่นประเภทถั่ว
ครับ ครับ
นะคะประเภทถั่วซึ่งมันจะมีข้อดีมาสำหรับเรามากคือมันจะมาพร้อมกับวาล์วใช้คำว่าวาล์วเปรียบเทียบวาล์วเพื่อปล่อยความดันดังนั้นกรณีเรากินอาหารประเภทนี้มันก็ต้องปล่อยออกมาเป็นตามธรรมชาติ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็การผายลมก็จะเหมือนการปล่อยก๊าซออกนะคะอาหารจะไม่ได้ย่อยกรณีอาหารไม่ย่อยเกิดการท้องอืดเนี่ยมันก็จะปล่อยออกเพราะฉะนั้นเวลากินพวกถั่วนะมันถึงบอกว่าจะท้องอืดบ่อย
อืม อ
นะคะมันจะปล่อยออกมานะคะมันจะวิธีการแก้ก็ช่วยได้เหมือนกันคืออาการท้องอืดเนี่ยคือเราต้องตดก็ปล่อยเขาตดไปแต่ท้องอืดเราก็ช่วยได้การนอนหงาย
ื ม อืม
แล้วดึงเข่านะคะขอโทษดึงเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งมาชิดหน้าอกดึงเข่าขึ้นมาเหมือนมันจับขึ้นมานะคะ
อ่า ให้เกิดการบีบรัดภายในร่างกายอืม
บีบรัดภายในนะคะมันช่วยลดอาการได้
ครับ
ประโยชน์ข้อที่สองของตดคือกลิ่นของการผายลมหรือกลิ่นของตดเนี่ยทำให้รู้ว่าสุขภาพของคุณเนี่ยเป็นเช่นไร
อ่า
ถูกไหม
อืม
หมายถึงว่าการตดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนสุขภาพดีการเผาผลาญในร่างกายดีเนี่ยหรือในลำไส้ดีเนี่ยกลิ่นจะไม่แย่
อ๋อเหมือนที่คนชอบแซวกันว่าหืมไส้เน่าวะเนี่ย
อ่าเน่าเหม็นอ่านั่นแหละนั่นคือถ้าเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นแสดงว่าเอ่อการ เผาผลาญในร่างกายในลำไส้มีปัญหา
อ่า
เป็นสัญญาณการแพ้แลคโตส หรืออาหารไม่ย่อย
โอเค
หรือเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร
อือฮึ
มันก็เป็นบ่งบอกนะคะมีประโยชน์เห็นไหมการตดออกมาเนี่ย
ครับ
มีกลิ่นไม่มีกลิ่นก็บอกว่า ร่างกายคุณเป็นยังไงนะคะส่งสัญญาณ
อืมอืม
ข้อที่สามข้อดี การสูดดมกลิ่นตดเป็นเรื่องที่ดี
เฮ้ย
อ่ะฟังดีๆมาอ่านครั้งแรกก็ยังงงอ๋อมันอ๋อใช่เพราะการตดออกมาเนี่ยจะมีสารไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาด้วย
อ่าครับ
ถูกไหมคะสารเนี่ยพบว่าการสูดดมสารไฮโดรเจนซัลไฟด์ในปริมาณที่น้อยๆนะไม่ใช่เยอะๆจะสามารถลดความเสียหายของเซลล์เราในระยะยาว
อ๋ออ๋อ
ฟังแล้วจะงงๆนะงงๆแถมยังสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโรคไขข้อโรคหัวใจด้วยนี่ผลพงผลการวิจัยนะคะ
อ่ะยังงงๆอยู่โอเค
ข้อที่สี่การผายลม เป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ ในลำไส้เนี่ยมันจะต้องมีการ กินอะไรนะเขาเรียกว่ามีจุลินทรีย์ที่ เหมาะสมในลำไส้
อ่าเพื่อรักษาสมดุล
มารักษาสมดุลถ้าบางทีเราไม่กินอาหารบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีจุลินทรีย์เกิดขึ้น
ครับ
มันก็จะมีผลกับ ไม่เกิด การเคลื่อนไหวของลำไส้
อืม
ลมมันก็จะเหมือนกับเรียกว่าการย่อยอาหารไม่ดีสมดุลไม่เกิด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ห้าการผายลมทำให้รู้ว่าคุณขาดสารอาหารอะไร
อ่าครับ
ถูกไหมครับในเมื่อสุขภาพเป็นยังไงก็พอรู้คุณขาดอะไร
อืม
นะคะถ้าคุณไม่ค่อยผายลมหรือไม่ค่อยตดเลยเนี่ยแปลว่าในจุลินทรีย์ในลำไส้คุณอ่ะ ไม่ได้รับสารอาหารที่เขาต้องการ
อืม
นะคะสารอาหารที่เขาต้องการก็พวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตประเภทถั่ว เมล็ดธัญพืช กะหล่ำปีหัวหอมอันเนี้ยเหล่านี้
อืม
มันจะมีจุลินทรีย์ที่ ต้องการสำหรับลำไส้นะคะ
อืม
หากคุณอยู่ในวัยใกล้หมดประจำเดือนสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ คาดว่าความถี่ในการตดเนี่ย จะเพิ่มขึ้น
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
ทานอาหารการทานอาหารจำพวกโปรไบโอติกก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่รักษาสมดุลในลำไส้
ครับ
ที่เราเห็นเดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมโปรไบโอติก
อ่าโปรไบโอติก
จะช่วยการขับถ่ายได้ดีมันทำให้การขับถ่ายดีลมหรือเขาเรียกแก๊สในลำไส้เนี่ยมันสมดุล
อืม อืม
มีปล่อยออกมีการรับรับเข้ามีกินอาหารที่มีผลก่อให้เกิด
อืมอืม อืม
แก๊ส
สมดุลของเข้าและออก
ใช่ในประมาณนี้เพราะฉะนั้นถึงว่าต่อไปนี้ใครตดก็สังเกตมีกลิ่นไหม
อืม ครับ
สังเกตนิดนึงขอโทษนะคะถ้าท่านผู้ชมกำลังทานอะไรอยู่
อ่า
นะคะแต่ว่ามีประโยชน์อันนี้ให้เครดิตมาจากสสสนะคะซึ่งเป็นที่มาของข้อมูลที่น่าจะเชื่อถือได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะคะของมาร์คเป็นเรื่องตดแล้วแจ็คมีเรื่องอะไร
ครับ อืม ของแจ็คเป็นเรื่องที่เป็นที่ Talk of the Town ในตอนนี้ที่คนเริ่มให้ความสนใจเรื่อง ufo มากขึ้น
อ๋อ
มนุษย์ต่างดาว to be precise มนุษย์ต่างดาวมากขึ้น
อืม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  อืม
จริงๆเราก็เป็นเป็นสิ่งที่คนเราสนใจมานานแล้วนะ
นานแล้วแหละเพียงแต่ว่ายังพิสูจน์ไม่ได้
เรื่อง เรื่องมนุษย์ต่างดาว มันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าก็
มีคนมีกลุ่มหนึ่งที่เชื่ออยู่นะ
มีคนจำนวนมากที่เชื่อ
อืมอืมอืม
แล้วก็คนที่รู้สึกว่า ตัวเอง ไม่ใช่มนุษย์ด้วย
ยังไม่เคยได้ยินอ่ะยังไงอ่ายังไง
อ่ะกลุ่มคนนี้กลุ่มคนนี้เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Star Seed
สตาร์
Star ที่แปลว่าดวงดาว
อ่า
Seed ที่แปลว่าเมล็ดพันธุ์
อ่าฮะ
Star Seed
สตาร์ซิส
หรือเมล็ดพันธุ์ของดวงดาว
อืม
พวกเขาอ่ะ เชื่อว่าตัวเขาไม่ใช่มนุษย์เขาคือจิตวิญญาณเดิมของ
อยู่ใน
มนุษย์ต่างดาว มาอยู่ในร่างของมนุษย์
<laughs> โอเค งั้นแจ็คเคยรู้สึกบ้างไหม
อ่าเดี๋ยวกำลังจะขอเล่าไปก่อนว่า
<laughs>
เรา define คำว่า Star Seed ยังไงอ่า
อืมอืมอืม
ภารกิจของพวกเขาเนี่ยเพื่อช่วยเยียวยาโลก และนำพามนุษยชาติเข้าไปสู่ยุคทอง อ่าโอเค
อืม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 
คำว่า Star Seed เนี่ยเป็น Talk of the Town มากเพราะว่า อย่าใช้คำว่า Talk of the Town เป็นที่ popular ดีกว่า popular มากเพราะว่า มันมีการ search คำว่า Star Seed หรือหรือ article ที่เกี่ยวข้องอ่ะเป็นสี่ล้านรายการ
โอ้เยอะนะ
เยอะมาก มีคนโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับพวกคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย
อืมเคยเคยเห็น
ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะ
เอออันนั้นจริงไม่จริงก็ไม่รู้เนาะ
เอาแค่ในทิกเอาแค่ใน TikTok อย่างเดียวอ่ะพันล้านครั้ง นั่นแสดงว่าถือว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่
เป็นความสนใจ
สังคมโลกให้ความสนใจอ่า
อยากรู้ว่าจริงไหม
อ่าโอเคทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีกลุ่มศาสตราจารย์ที่อังกฤษ สามคนเขาเขาทำการแบบพูดถึงบทความเนี้ยขึ้นมาว่า
อืม
เขาโพสต์ข้อความนี้ลงในในเว็บไซต์ชื่อ The Conversation นักจิตวิทยาสามคนเนี่ยเขาพูดว่า ชาว Star Seed เนี่ยเชื่อว่าตัวเองไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์ที่กลับชาติมาเกิดตามลูปปกติ แต่เขาเป็นดวงจิตของเอเลี่ยนจากต่างมิติและต่างดาวลงมา
อืม
มาอาศัยท้องของคนในการเกิด
อือหืออือหือ
หลังจากเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จิตวิญญาณของความเป็นเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญาของเขาอ่ะจะค่อยๆถูกปลุกให้ตื่นขึ้น จนเมื่อเขารับรู้ได้ถึงภารกิจของตัวเองว่า
โอ้
เขาจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อเป็นตัวกลางเราเชื่อมต่อระหว่างโลก
เป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยเนี่ย
กับดาวต่างๆจากต่างดาวขึ้น
อืม
ชาว Starseed เนี่ยเมื่อจิตวิญญาณตื่นขึ้นเต็มที่แล้วเนี่ย เขาจะสามารถใช้พลังสมาธิ ในการติดต่อ
โอ
สื่อสาร
้
หรือเชื่อมต่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างตัวเขากันกับ
กับ
กับดาวอื่นๆสิ่งมีชีวิตอื่นๆนอกโลก
อ่า อ่าวันดานอกโลก
ด้วยภาษาแสง
อ่ะ
เขาใช้คำว่า light language
Light language
เพราะว่าเป็นการเป็นการข้าม ขีดจำกัดของการ barrier ในการสื่อสารด้วยภาษาต่างๆเขาเลยใช้พลังจิต
อืม
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Star Seed เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากนวนิยาย ของ Brad Steiger ที่เป็นเป็นเกี่ยวกับในปีเกี่ยวกับเรื่องของลึกลับไซไฟตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ชื่อว่า God of Aquarius หรือว่าเทพเจ้าแห่งราศีกุม
อืม
ซึ่ง วิธีที่จะใช้สังเกตอะว่าคนคนนี้ ดูมี character ความเป็น Star Seed ไหมอะ คือเขาใช้วิธีการสังเกตว่า สังเกตหรือตรวจสอบตัวเองนะว่า เขาเป็น Star Seed หรือเปล่าด้วยคุณสมบัติที่ว่า
มาสำรวจแจ็ค เอาฟัง
เป็นคนที่ชอบหรือว่าแบบอินมากๆในเรื่องของศาสนาและจิตวิญญาณเป็นพิเศษ
อืม
มีความเมตตาสูง
อืม
มีความมุ่งมั่นในการแสดง ในการแสวงหาความหมายของชีวิตคืออะไร
<laughs>
รวมไปถึง
ครบสามข้อนะอืม
ครบแล้ว <laughs> รวมไปถึงมีจิตสัมผัส Sixth Sense
อ่า
ที่แรง
อ่าเหมือนละของเอซี
มีความมีความ มีความอย่างรู้อนาคตได้บ้าง นี่คือคุณสมบัติของ Star Seed
อ่า
อ่า ด้วยความที่เขาเป็น ด้วยความที่เขาแบบ โดดเด่นในทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย เขาก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน จุดอ่อนของชาว Star Seed ก็คือด้วยความที่เขามีความเรื่องของจิตวิญญาณค่อนข้างสูง เขาเป็นคน จะทำให้เขาเป็นคนอ่อนไหวง่าย
แสดงว่าเราพูดคำว่า star seed เนี่ยในในกลุ่มพวกนี้ก็จะรู้จักว่าแปลว่าอะไรใช่ไหม
เขาจะรู้กัน เขาจะรู้กัน
อ่า
จะมีความอ่อนไหวง่าย ด้วยความที่ จิตวิญญาณของความเป็นต่างดาวเนี่ยมาอยู่ในร่างมนุษย์
อืม
เขาจะยังไม่คุ้นเคยกับร่างมนุษย์มากนัก เขาจะรู้สึกหงอยเหงาโดดเดี่ยว เหมือนคนที่ถูกแบบเหมือนอยู่ต่างถิ่นอ่ะ
อืมอืม
อ่า รู้สึกแปลกแยกจากสังคมบ้าง เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวพอสมควร
อืม
อ่า แต่สิ่งที่สำคัญคือ เวลาที่พวกเขาเนี่ย ด้วยความที่เขาใช้พลังจิตค่อนข้างเยอะ เขาเลยต้องมีลักษณะของการเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ เหมือนเติมพลังงาน มนุษย์ก็คือการกินอาหาร
อ่า
แต่ของเขาเนี่ย
แต่เขาจะตาซีจะเติมพลังงานด้วย
จะเติมพลังงานด้วย จิตวิญญาณ ด้วยการทำสมาธิ นั่งฝึกสมาธิเรียนรู้สมาธิ แต่ว่านี่ก็คือลักษณะของของความเป็น Star Seed จุดอ่อนจุดแข็งการเติมพลังงานของเขา แต่ว่ามันมีคนจำนวนไม่น้อยนะ ที่เขาคิดคิดเอาเอง ว่าว่าเป็น
เป็น starseed
ว่าเป็น ว่าตัวพวกเขาเป็น Star Seed เพราะว่ามันมีมีการทดลองไม่ใช่การทดลองเป็นการศึกษาว่ามันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ชื่อปรากฏการณ์ว่า Forer Forer เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ที่เขาทำการศึกษาว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์อ่ะมักจะเห็นด้วยกับคำทำนายที่ดูคลุมเครือ
อ่ามันก็ดูดวง
อ่าเช่นการดูดวงในในนิตยสาร
อ่าอ่า อ่าอ่าไม่มีอะไรพิสูจน์
ราศีมังกร
อืมอืม
ราศีมังกรคุณจะเจอนี่คุณจะเจอนี่นี่นี่
ดาว ดาวนี้เคลื่อนดาวนี้ออก
แต่นี่คือเป็นการทำนายในในเชิงกว้างมากๆและซึ่ง
ใช่ใช่แต่ไม่มีอะไรพิสูจน์นะ
ไม่มีพิสูจน์ได้
อืม
คนเราอ่ะเลยมีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อสิ่งที่เป็นการทำนายในแนวกว้างๆเนี่ยเขาเลยเรียกว่า Forer Effect อ่าก็เลยคนเลยเหมือนกับทึกทักเอาเองว่าตัวเองอาจจะเป็น
อืม อืม
Star Seed ก็ได้
แสดงว่าไม่มี
ไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า
ข้อพิสูจน์แต่เป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่ละคน
เป็นความรู้สึกส่วนตัวใช่เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้ว
อืม
Star Seed
แจ็คใช่ไหมอ่ะใช่หรือยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวคิดว่าตัวเองใช่ไหมก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวไง
มี character หลายๆอย่างที่ค่อนข้างเหมือน
มันใช่ อ่า
ค่อนข้างเหมือนแต่ว่าก็
มันไม่มีใครมาขีดไงว่าเราใช่ไม่ใช่
ใช่มันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วคิดว่าใช่ไหมเอานิดนึง
ต้องลอง ต้องลองดูอืมเพราะว่าตัว
ต้องลอง <laughs> ถ้าสื่อสารได้แล้วบอกด้วยนะ
เออว่าสื่อสารได้จะมาบอกจะขอเลขขอหวย
อ่า อ่า
จริงๆ Star Seed เนี่ยเป็นเป็นเป็นแขนงหนึ่งของลัทธิที่เขาเรียกว่าลัทธิ New Age หรือความเชื่อทางจิตวิญญาณยุคใหม่
อืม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 
เพราะความเชื่อทางจิตวิญญาณยุคก่อน
ก็จะคล้ายๆกันอย่างนั้นนะ
ความเชื่อทางจิตวิญญาณยุคก่อนก็จะป่าเขาลำเนาไพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรูปแบบของธรรมชาติ
อืม
เอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ดูมีความแบบไซไฟขึ้น
ก็มองไม่เห็นเหมือนกันแต่เป็นเรื่อง feeling
เป็นเรื่อง feeling ยุคใหม่เพราะด้วยความที่พอเราเราเริ่มเราเริ่มมีความรู้เรื่องดาราศาสตร์มากขึ้นต่างดาวมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นความเชื่อในแบบ
อ่า อืมอืมอืม
New Age ก็ได้เป็น
สตาร์ซิส
Star Seed นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อแบบไหนไม่เชื่อแบบไหน
อ่ามีศัพท์ใหม่ละ starseed ไหม
สามารถเข้าไปเข้าไปหาดูได้ว่าว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เขามี character แบบไหนหรือนอกเหนือไปจากสิ่งที่แจ็คเล่าให้ฟังหรือเปล่าเข้าไปดูใน
อ่า
TikTok ได้เข้าไปดูในในโซเชียลมีเดียมีเยอะมากสะกดตรงๆตัวเลย
อ๋อ
Star Seed คือ Star ที่แปลว่าดวงดาว S T A R แล้วก็ Seed ที่แปลว่าเมล็ดพันธุ์ S E E D Star Seed
เออ เดี๋ยวต้องไปนั่งสำรวจตัวเองแล้วว่าเป็นมีคุณสมบัติ starseed ได้ไหม
เดี๋ยวต้องลองไปดูก็เครดิตจาก บี บี ซี News ไทยนะครับขอบคุณ
แต่ว่าแจ็คเยอะนะ
อืมมี character คล้ายๆคล้ายๆหลายข้อเชื่อเรื่องจิต
เออคล้ายๆหลายข้อเลยอะ ในสมมติว่าสิบข้อมันจะมีสักประมาณไปแล้วแปดอ่ะ
เชื่อเรื่องเชื่อเรื่องพลังงานเชื่อเรื่องจิตวิญญาณแสวงหาความแสวงหาเป้าหมายและความจำกัดความของความเป็นชีวิตอะไรเงี้ย
เชื่อ feeling อ่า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 
อ่าก็อ่ะลองดูลองดู
แล้วเอฟ ซี เขาคงจะคงจะรู้นะว่าใช่ไหม
อ่ะก็ลองดูไปดูไป search คำว่า Star Seed ดูแล้วกัน
อ่าเอฟซีหรือคุณผู้ชมลองตัดสินดูว่าใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องอย่าอย่างมงาย
เดี๋ยว อ่ะไม่งั้นมันเป็นแค่ความคิดหนึ่งที่ได้มาแล้วเราลองดูว่าใช่
อย่าเพิ่ง เป็นความเชื่ออีกแขนงหนึ่งยังไม่ต้องเชื่อเราไปเสิร์ชเอง
แขนงหนึ่งซึ่งไม่มีไม่มีผิดกับถูก
ใช่ครับ
ถ้าความพูดถึงความเชื่อเราไม่พูดถึงผิดกับถูกเนาะ
ใช่
มันทุกเรื่องที่เรานำมามันบางส่วนก็เป็นวิทยาศาสตร์บางส่วนก็เป็น
อ่า ความเชื่อ
ความเชื่อจากการวิเคราะห์ของคนกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราเล่าอ่าก็ไปสามารถไปหาความรู้ได้ด้วยตัวเองตอนนี้นะครับก็สำหรับคนละเรื่องในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมมาติดตามในรายการคนละเรื่อง
ทั้งหมดใช่ ใช่ ใช่ใช่ ประมาณนี้นะคะ ค่ะอย่าลืมตดนะคะอย่างนี้ต้องตดมีประโยชน์
ครับผมในสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย
นะคะ ค่ะบ๊ายบาย
คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน